เลยหลักกิโลเมตรที่หนึ่งสองสาม
ใช่เปล่าใช่
มันมันอยู่ก่อนถึงแยกคูหา
เอา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้น้องยูกินะคะ วันนี้
ไม่ได้แต่งหน้า
สามสองหนึ่ง
โอเคค่ะ นี่ก็น้องยูกินะคะ วันนี้นก็ลากมา สวัสดีกล้องหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะ
โอเค เป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้างวันนี้ลากมา
หอบแล้วตอนนี้
โอเค วันนี้มีการเตรียมตัวที่ดีนะคะดูรองเท้าเนี่ยเลย เตรียมเตรียมเตรียมตัวแบบ นะคะแล้วทางขึ้น ทางนี้หรือทางนี้เนี่ยตากล้องทางไหนดี
ไม่รู้ครับ
เห็นไหมเราไม่มีไกด์ไง
แต่ตรงนี้จะชันกว่า
อ๋อตรงนี้ไปไปทางไม่ชันดีกว่านะคะ เพราะว่ารองเท้ารองเท้าของเราดีมากวันนี้นะคะ อาจจะได้ยินเสียงดนตรีบ้างนะคะ อาจจะเข้ากล้องบ้าง ทางนะคะเมื่อกี้ รองเท้ารองเท้า ให้ลงไปนะ
ไปนะขึ้นไป
ตอนนี้นะคะเนี่ยก็อยู่กับพี่ชัยยันนะคะเป็นเคยเคยทำงานที่นี่นะคะ ที่นี่ ตอนนี้คือเขาไม่ได้ระเบิดแล้ว
ไม่ระเบิดแล้วแต่ว่าธรรมชาติยังมีอยู่ว่าอนุญาตระเบิดยังไม่มี
ต่างเนี่ยมันชื่อว่าอะไรบ้างคะ ที่เนี่ยเนี่ยที่เห็นอยู่ข้างหลังเราเนี่ยข้างหลังเรา
ส่วนสำคัญก็เนี่ย ดังดัง
หลักโค หลักโคนะคะก็เนี่ยค่ะ เขาคูหา
รวมยอดรวมทั้งหมด
แล้ววิวตรงนี้เป็นวิวอะไรคะพี่
เรื่องนี้เมื่อก่อนเป็นของทั้งลูกเลยแต่ว่าเขาระเบิด
ก่อนคือคือตรงนี้นะคะทุกคนมันเป็นเขาทั้งลูกเลยแต่ว่าได้ระเบิดไปหมดแล้ว คือเอาหินไปขายใช่ไหมคะพี่
ไม่ ข้างใต้
อ๋อ ใช่นะคะ
ข้างใต้นี้เป็นเป็นแม่น้ำสายหลัก มันเชื่อมต่อระหว่าง อีกฝั่งหนึ่งมาอีกฝั่งเป็นแม่น้ำลอด ลอดใต้เขาทั้งหมดเลย ก็ระเบิด ระเบิดตรงนี้ตัดออกไป พอถมประมาณสองปีได้กว่าจะเต็มระเบิดถมอยู่ มันก็ขาดไปเลย
นี้มีแหล่งท่องเที่ยวตรงอื่นไหมคะใกล้ๆแถวนี้
มีถ้ำด้าน
อ๋อมีถ้ำอีกด้านหนึ่ง
ถ้ำ
ในถ้ำมีอะไรบ้าง อ๋อ
มีพืชต่างๆแต่ว่ามันมันต้องขึ้นต้องต้องไต่ขึ้นไป
มีพืชต่างๆ เปิดแล้วใช่ไหม
ยังไม่เปิดที
อ๋อไม่
ตอนนี้ก็ว่าจะทำทางเข้าไป ด้าน
โอเคค่ะ
สาม สองหนึ่งเริ่ม
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงจุดชมวิวแล้วนะคะเป็นตรงนั้น นะคะ โคตรเหนื่อยเลย แล้วก็จะมีทางขึ้นไปได้อีกตากล้องแพนไปหน่อยค่ะ นี่ค่ะ แต่ว่ามันจะเป็นเหมือนต้องไต่เชือกขึ้นไปนะคะ อ่า น้องยูกิของเราไปแล้วนะคะ สายเปรี้ยว
ไปนู่นแล้ว
โอเค เดี๋ยวเราขอถ่ายรูปกันตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะคะ